ตุนมากับพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม Ragnarok มากมาย ทั้ง Ragnarok M Classic Ragnarok Origin Ragnarok Landverse Ragnarok Idle Adventure Plus หรือจะเติมเกม เอ็ม เอ็ม โอ แนวอื่นๆ ก็มีให้เติมเช่น Cabal Ultimate Combo สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้เลยที่เติมไวจัดเท่านั้น สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม ugphone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบบาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่หนึ่งเท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด ugphone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีชาว Ragnarok M Classic ทุกคนครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับการทำตัวของเกราะแมงทองให้ขึ้นดาวนะครับดูกันว่าใช้อะไรบ้างนะครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าใครไม่คุ้นตัวละครตัวนี้นะครับอันนี้เป็นตัวละครของแฟนแอดเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเล่นเป็นพีทเนาะก็ต้องทำเกราะแมงทองอยู่แล้วนะครับเกราะกันสถานะอะไรพวกนี้มันเอาไว้ใช้ได้เยอะนะสำหรับพีท support นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราต้องโดนอะไรกันเท่าไหร่บ้างนะครับอ่ะรอบนี้เนี่ย จากที่มีประสบการณ์จากรอบก่อนนะครับที่เราทำตัวของเกาะรังผึ้งให้ไนท์ไปนะครับโดนไปแบบหลัก ยี่สิบ เอ็ม อ่ะทุกคนเพราะนั้นรอบนี้ก็เลยเตรียมมา ยี่สิบสี่ เอ็ม นะครับแล้วก็มีตัวของเกราะแมงทองเนี่ยอยู่ทั้งหมดสามอันนะเพราะว่าในตัวละครตัวนี้เนี่ยมีกล่องเลือกสำหรับเกราะเนี่ยนะครับมีแค่สามอันก็เลยเลือกมาแค่สามอันนะครับแน่นอนว่าเราจะเทคกันเหมือนเดิมนะครับแต่คิดว่ามันน่าจะเหมือนกันอ่ะทุกคนก็คือมันไม่น่าจะหายนะครับแต่ว่าอ่ะเอาเป็นว่าเราไม่ประมาทแล้วกันนะครับทุกคนเราจะตีให้ดูก่อนก็คือบวกสองนะครับเหมือนเดิมถ้าเกิดว่ามันอัพขั้นแล้วลดเนี่ยนะครับมันจะได้เห็นกันไปเลยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เราก็จะกดอัปเกรดนะครับปึ๊บเข้าไปอันแรกนะครับเราใช้ตัวของ Stone of Thing นะครับก็มันครบเลยนะครับก็ไม่ต้องสนใจอะไรกดอัพเข้าไปนะครับอันที่สองนะครับก็จะมี Stone of Thing อยู่มันยังไหวอยู่ทุกคนก็ไปได้นะครับอีกอย่างนึงเรามีเสื้ออยู่แล้วด้วยนะครับ อ่ะ ส่วนอันที่สามเนี่ยอันนี้คือเสื้อหมดแล้วนะครับอ่าแล้วก็ ของใช้เนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ของธรรมดาทั่วไปนะทุกคนอ่ามันก็ไม่ได้ ใช้เยอะอะไรนะครับมันก็ใช้น้อยนะครับแต่ว่ามันจะไปแพงตรงเสื้อเพราะว่าเสื้อเนี่ยมันจะตกตัวละ สองจุดหนึ่ง เอ็ม นะครับก็กดซื้อมานะครับแล้วก็กดอัพไปครับเป็นขั้นที่สามนะครับอ่ะอันนี้ครับจะเป็นของ Arch Angel นะครับผม Arch Angel นะใคร ฟาร์มได้นะครับ ตัวนี้ก็ drop ยากอยู่ผมบอกเลย เท่าที่ผมเคยฟาร์มมานะครับ แต่ก็แน่นอนครับเราใช้ตัวของ Stone of Thing นะครับ ในการผ่านมาได้ครับ แค่ซื้อตัวของเสื้อก็พอนะครับ กดไปอีกทีหนึ่งนะครับปึ๊บ อ่าปาไปขั้นที่สี่แล้วนะครับ ต่อไปก็คือขั้นที่ห้า ขั้นที่ห้าเนี่ยถ้าจะไม่ผิดมือขั้นสุดท้ายนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะขาดตัวของโกเมทัลนะครับ ซึ่งโกเมทัลเนี่ยนะครับ ใครไม่รู้ก็คือให้คุณไปย่อยของเอานั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวแอดไปย่อยของแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน โอเค ย่อยมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ Stone of All Thing ไปนะครับ เพราะว่าเพิ่งเติม part มานะครับสำหรับตัวนี้มันก็เลยมีเยอะหน่อยนะครับ ก็กดซื้อเสื้อไปอีกครับเพราะเสื้อมันไม่พอนะครับ แล้วก็กดอัพไปปึ๊บนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกขั้นหนึ่งเหรอวะไหนแป๊บนึงนะ แปลกกี่ขั้นวะผมจำผิดเหรอ อ๋อหกขั้นว่ะทุกคน ตอนแรกนึกว่าห้าเออ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ อัพมาต่อนะครับ โอ้โห หัวจะปวด <laughs> อ่า นี่เจอของแพงละนะครับทุกคน เดี๋ยวเราลองใช้ Stone of All Things ที่เป็นยังไงนะครับปึ๊บ เฮ้ย มันพอว่ะ เฮ้ย เราขาดแค่โกเมทัลนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดูของย่อยกันที่นิดนึงนะครับ มันยังมีย่อยหรือเปล่า โอเค อ่า อันนี้ไม่ใช้ละนะครับ ไม่ใช้นะครับ มันจะไปจะต้องย่อยของที่มันไม่ใช่ของ Adventurer นะครับ มันก็ถึงมันจะแบบย่อยแล้วมันได้นะครับ เดี๋ยวแอดขอดูไอเทมก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวขอย่อยแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เราย่อยมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวของ Stone of All Things เข้าไปนะครับ แล้วก็ซื้อเสื้อมาอีกหนึ่งอันนะครับ โดนไปอีกจาก ยี่สิบ กว่า M ครับหรือ สิบห้า M แล้วนะ ปัจจุบันตัวนี้กดอัพเข้าไปปุ๊บนะครับ ทีนี้ โอ้โห ทุกคนเออ part แปดอัน part แปดอัน ทุกคนตอบที่มายานะ เผื่อว่าใครจะไปหานะครับ แล้วก็อันนึงก็จะเป็นตัวของ อ่า อันนี้นะครับ drop ที่ Dark Lord นะครับ มีอะไรอีกวะ อ่า มีเหรียญออกด้วยนะครับ มีมีเหรียญออกฮีโร่ด้วยนะครับ ก็จะออกจอจะออกที่ออกลอดนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นของ อ่า ที่ไปฟาร์มในดันเค้กนะครับ อ่า มีอันนี้ อันนี้ อันนี้อะไรวะ อ๋อ drop ที่ตัวของ Dark Swordman เออ โอเค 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 ผม ผมไม่เคยฟาร์มนะวันนี้ แล้วก็แน่นอนไม่ใช้ของแอดเหมือนเดิมครับ ใช้หัวใจแอดอีกแล้วนะครับ ที่เหลือก็ลองกดดูซิ ไม่พออ่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงจะต้องไปฟาร์มนะครับ อ่ะสำหรับอันนี้เนี่ยนะครับ มันบางทีถ้าเกิดว่าคุณกดซื้อวัสดุนะครับ มันไม่มีเห็นปะอ่า เราจะไปดูกันว่ามันฟาร์มตรงไหนนะครับผม ตรงที่ฟาร์มเนี่ยนะครับ ถ้าคุณจะฟาร์มมันนั้นเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีในตรงอัพวัสดุใช่ไหม มันไม่มีซื้อนะ ถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อมันต้องซื้อผ่านตลาด ซึ่งมันจะค่อนข้างแพงนะครับ เราจะมาฟาร์มที่ตำนานบ้าโลกนะครับ แล้วก็เลื่อนไปหน่อยนะครับ มันจะอยู่ที่เลเวลสูงหน่อย ซึ่งตัวนี้มันน่าจะต้องปลดก่อนนะครับ อ่ะเนี่ยจะอยู่ที่ตัวของเลเวลร้อยแต่ว่าตัวนี้มันจะไม่ถึงเลเวลร้อยเว้ยทุกคนมันเก้าสิบเก้าอ่ะทุกคนเออมันฟาร์มไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าแอดจะลองหาของอื่นดูก่อนแล้วกันนะว่าเราฟาร์มอะไรได้บ้างนะครับผมอ่ะทุกคนนิดนึงนะครับสำหรับตัวของไอเทมอันนี้นะครับคือเราสามารถมาซื้อได้ที่ตัวของ เอ็น พี ซี พ่อค้าขายวัสดุอีเดนนะครับผมก็แลกวัสดุครับเลื่อนลงมาหน่อยนะครับทุกคนมันจะอยู่ประมาณล่างๆหน่อยนี่คุณจะเจอตรงนี้มันจะใช้ทั้งหมดแปดสิบอันนะครับก็เดี๋ยวแอดซื้อเพิ่มอีกสิบอันเพราะว่าแอดขาดอยู่แค่สิบอันละนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าใครขาดวัสดุอะไรเนี่ยนะครับลองมาดูที่ตัวนี้ก่อนถ้าเกิดว่าคุณมีเหรียญอีเดนคอยเนี่ยนะครับก็สามารถเอามาแลกได้เลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวแอดขอไปฟาร์มต่ออีกแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับผมฟาร์มมาเรียบร้อยละทุกคนก็ได้ประมาณนี้แหละนะครับได้ part มาเพิ่มเป็นห้าอันนะครับแล้วก็ได้ตัวของอ่าไบโอนะครับไบโอติงมาแปดอันครบเลยนะครับที่เหลือก็จะมีตัวนี้นะที่ผมบอกให้ไปแลกเมื่อกี้เนาะแล้วก็ฟาร์มอย่างอื่นมาได้นิดหน่อยด้วยนะครับแล้วก็เรากดใช้ตัวของ Stone of All Things ไปนะครับก็เราจะขาดตัวของเหรียญออกอะอยู่อันหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวของเหรียญอันนี้ครับที่มันต้องเลเวลร้อยก่อนครับถึงจะเข้าไปฟาร์มได้นะก็กดซื้อวัสดุไปทุกคนก็โดนไปประมาณ เก้าแสน ครับแต่ว่าเราต้องซื้ออันนี้เพิ่มไงก็เลยต้องกดแสดงสินค้าในตลาดมืดด้วยนะครับก็โดนอีก หนึ่งจุดสาม เอ็ม นะครับเจ็บปวดจริงๆนะครับอ่ะทีนี้นะครับเราก็กดซื้อเข้าไปครับปึ๊บแล้วก็เสีย หนึ่งจุดแปด ล้านในการอัพนะครับกดอัพเวลไปทุกคนปึ้งครับเราจ่ายไปปุ๊บนะครับเราก็จะได้ตัวของเสื้อแมงทองดาวนะครับผมมานะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูซิถ้ารอบนี้เราอัพไปก่อนแล้วเราเจาะรูมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะใช้ตัวของโอเคมันจะใช้ตัวของเสื้อแมงทองปกติในการเจาะรูนะครับก็ซื้อมานะครับปึ๊บเข้าไปอันนี้ลงทุนให้ดูเลยนะทุกคนว่ามันเป็นยังไงนะอ่ะทีนี้ก็เจาะไปปึ๊บนะครับโอเคนะครับก็เหมือนเดิมเห็นไหมทุกคนว่าไม่ว่าคุณจะไปเจาะรูก่อน หรือว่าคุณจะเจาะรูหลังเนี่ยนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับไอ้เสื้อตัวเนี้ยมันก็ใช้ของเก่าอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงสำหรับการทำใหม่เลยนะเออเสื้อแมงทองเนี่ยผมคงไม่ต้อง test ให้ดูเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเสื้อสายแท้งนะครับผมไม่รู้จะ test ยังไงนะครับทุกคนไป test ลด damage เหรอคงไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้นะครับอันนี้เสื้อแมงทองเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยมันใส่ได้ทุกอาชีพนะครับแล้วก็เป็นเสื้อที่เอาไว้ลงคอนเทนต์ต่างๆได้ครับจริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็น จี วี จี นะไม่จำเป็นจะต้องเป็น War ไม่จำเป็นต้องเป็น พี วี พี เท่านั้นนะครับเอาไปลงเอ่อคอนเทนต์ พี วี อี ก็ยังได้นะเพราะมันต้านสถานะค่อนข้างโหดมีการ stun มีการ freeze อะไรพวกเนี้ยเออมันใช้ได้ดีนะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันทุกคนแต่มันเป็นเสื้อแท้งนะถ้าเกิดว่าใครต้องการ damage จากเสื้อเนี่ยมันไม่มีให้นะครับโอเคครับก็วันนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะผมเป็นแจนมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมนะครับฝากตุนมากับพอยต์ของเราไว้ด้วยละกันนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะได้แอปบอทดีๆนะครับฝาก ugphone ของเราไว้ด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน